สวัสดีค่ะวิดีโอวันนี้จะมาพูดถึงฟองน้ำเอาไว้ลงรองพื้นนะคะออยเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่ชอบรองพื้นมากๆ แล้วก็ ยอมรับตามตรงเลยว่าไม่เคยใช้ beauty blender นะคะครั้งแรกเป็นวิดีโอแรกแล้วก็ครั้งแรกนะคะที่ใช้ beauty blender ตัดสินใจนานมากนะคะ กว่าจะซื้อเพราะว่าฟองน้ำอะไรเนี่ยลูกตั้ง แปดร้อยเก้าสิบ นะคะแบบค่อนข้างทำใจไม่ได้ค่ะ แต่ในเมื่อวันนี้ซื้อมาแล้วตัดสินใจซื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็จะลองให้ดูวันนี้ ที่นี่เป็นที่แรกนะคะ แล้วก็ผลจะเป็นยังไงชอบหรือไม่หรือว่าจะจะรู้สึกโอเคไหมจะคุ้มไหมกับ แปดร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นะคะ ได้มามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แห้งๆเลยแห้งๆมันก็จะลูกเล็กๆ แล้วก็นิ่มมากๆ สัมผัสแรกนะคะ รู้สึกได้ทันทีว่ามันรู้สึกมีความแตกต่างกับฟองน้ำที่เคยใช้ทั่วๆไปนะคะ ที่เคยใช้ก่อนหน้านี้ รู้สึกว่ามันนิ่มแล้วก็เดี๋ยวต้องเอาไปจุ่มน้ำให้มันพองก่อนใช้เนี่ยค่ะ เมื่อเปียกแล้วมันก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าความนิ่มมันยังเหมือนเดิมค่ะนิ่มมากๆค่ะ นิ่มมากกว่า ฟองน้ำที่เคยใช้ก่อนหน้านี้เยอะมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันวันนี้จะใช้รองพื้นรุ่นที่เกลี่ยยากที่สุดนะคะ ที่ที่เคยใช้มาก็คือ Marc Jacobs อ่า Remarkable นะคะ แล้วก็ Revlon Color Stay ค่ะ สองตัวนี้ผสมกันนะคะ ใช้ Marc Jacobs นิดนึงก่อน เพราะว่าตัวนี้สีมันจะ ช่วงนี้มันจะอ่อนกว่าผิวนิดนึง แล้วก็ตามด้วย Revlon Color Stay ค่ะ สี สามเจ็ดศูนย์ Toast เหยาะลงไปนิดนึงค่ะ อันนี้อยากบอก ชัดๆตรงนี้เลยนะว่า ไม่เหมือนกับฟองน้ำที่ ที่เคยใช้ก่อนหน้านี้จริงๆด้วย เพราะว่าเคยใช้ฟองน้ำของหลายๆยี่ห้อก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่า ตัดใจแล้วอะตัดใจว่าชาตินี้ทั้งชาติอะ คงไม่เหมาะกับการใช้ คงใช้ฟองน้ำ เอ่อเกลี่ยรองพื้นไม่เป็นหรอก เพราะว่าฟองน้ำที่เคยใช้ก่อนหน้าเนี้ยมันรู้สึกว่ามันแข็งแล้วก็มันเบลนได้ยากอะแต่ว่าอันเนี้ย แบบว่าแค่กดๆลงไปเนี่ย แล้วมัน รองพื้นมันเนียนไปกับผิวเลยอะ มันแบบ เหมือนไม่เคยไม่เคยใช้ฟองน้ำยี่ห้อไหน ที่ทำให้รู้สึกเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย แล้วก็ได้ดูรีวิวนะตอนซื้อมาเมื่อเช้านะ แล้วก็นั่งนั่งดูรีวิวของบล็อกเกอร์ต่างประเทศอ่ะ เขาบอกว่าวิธีการการลงก็ให้แบบ ให้ลงเป็นแบบเนี้ยทำแบบเนี้ย เรานั่งทำแบบนั้นไม่ได้ขี้เกียจก็ขอลงแบบวิธีการของตัวเองแล้วกันก็คือแตะๆเนี่ย คือมันเนียนมาก มันเนียนอะตอนแรกบอกฟังจากปากคนอื่นก็ไม่เชื่อนะ ก็ก็บอกมาว่าลองเหอะฟองน้ำอันนี้มัน มันแปดร้อยเก้าสิบก็จริงแต่มัน มันคุ้มอะแล้วถ้าลองเองจะรู้สึกได้เลยว่ามันมันไม่เหมือนกับฟองน้ำที่เคยเคยใช้ ก็ชั่งใจอยู่ประมาณก็หลายวันนะ กว่าจะซื้ออะ แล้ววันนี้ ลองเป็นครั้งแรกรู้สึกแบบ หายใจไม่ค่อยออกเลย รู้สึกว่า มันจริงอ่ะ มันเลิศอ่ะ มันเนียนอ่ะ โอเค เกลี่ยรองพื้นได้สวยก็เกลี่ยคอนซีลเลอร์แล้วก็ contour ได้ สวยเหมือนกัน คือเลิศมากอะทำไมแบบ ทำไมไม่ใช้ตั้งนานแล้ว
When I turn it on, all through my city, all through my home. We're flying up no ceiling when we're in our zone. I got that sunshine in my pocket.
ก็ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทดลองใช้ Beauty Blender นะคะ อันนี้ขอบอกด้วยความสัตย์จริงเลยนะคะ ด้วยใจจริงเลยว่า แปดร้อยเก้าสิบ บาทคือมันคุ้มมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอันนี้หายหรือว่าอันนี้พังอันนี้เสียนะคะเราจะซื้อต่อแน่นอนค่ะ อันนี้คือประทับใจมากๆโอเคค่ะ วิดีโอสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่อยากจะบอกว่าอันนี้เลิศต้องไปซื้อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ